เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พา
Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. She say, do you?
ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะไป เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปโรงเรียน ครับผมก็ เอออาจช่วงนี้จะเป็นคลิปไปโรงเรียนบ่อยหน่อยเพราะว่าเฟลหลายรอบแล้วไงคือแบบ เออผมแบบยังไงอ่ะ มันถ่ายมาแล้วคลิปมันไม่ได้สาวสักทีนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปให้ได้สาวให้ได้ ไม่ไม่ได้ได้แบบกลับมาบ้านนะไม่หมายถึงถ่ายติดอ่ะเออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะผมว่าต้องรีบไปหน่อยนะช่วงนี้เพื่อนรออยู่ โอเคครับใครชอบก็ ท่อยิง โอ้โหขนาดท่อเดิมนะ โอเคนะครับใครชอบแบบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ให้เยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ผมเยอะๆเลยนะครับผมจะเป็นกำลังใจ อย่างมากเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะทุกคน โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวแม่งติดหลัง
Oh no!
ตอนนี้นะครับผมเราก็มายกแก๊งแล้วนะฮะมี อาร์ สิบห้า เอ็น เอส เอส สามคันนะครับผมโอ้ยาวแบบ เอ็น เอส เอส นี่แม่ง the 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 best เลยอ่ะทุกคน โอเคไปแล้วครับผมเดินทางไปโรงเรียนกัน โคตรลั่น อาสิบห้าแม่งอย่างดังเลยทุกคน ดังจัดสัตว์ อย่างลั่น <laughs> จังหาตัว
เข้าในลูก
A few moments later.
เออ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเลาะสาวหน้าโรงเรียนตอนนี้กันกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนนะครับผมไป วันนี้รวยน้ำมันนะครับรอ ขับวนไปวนมาโคตรหลายรอบเลย เหี้ยรถเฉียวตูดเนี่ย รถจะเฉียวตูดกูไหมเนี่ย
มาละ มันมันมันเดินถึงนี้ เดี๋ยวตอนตอนมาเดี๋ยวให้มันขับรถกูมาก็ได้ เดี๋ยวกูซ้อนไอ้นนท์ก็ได้เพราะว่ามันจะได้เร็วๆหน่อย
เออได้
แต่ตัวมันใหญ่
เออ ตัวมันใหญ่จริงอ่ะ
เออ
โอ้ย
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นั่นนะที่พาไปกิน
เออ คือรือน่ะ <laughs> เห็นไหมเหี้ยโคตรเย่ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กด ติดตามให้ผมเยอะๆนะครับแล้วกดแชร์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 ไปเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ติดตาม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 นะฮะแล้วก็ไปบอกเพื่อนต่อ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 ไปเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ ผม
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl.